สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk กับผม zacknowbody ครับผม สวัสดีทักทายพี่น้องชาวไทยทุกคนครับ ที่ชื่นชอบแล้วก็หลงใหลใน Cryptocurrency นะครับ รวมทั้งต้อนรับพี่น้องหน้าใหม่ทุกคนเข้าสู่วงการ Cryptocurrency ด้วยนะครับ วันนี้ฮะก็มีข่าวคราวดีๆ แล้วก็ที่ไม่ค่อยดีนิดๆหน่อยๆมาฝากกันด้วยนะฮะในวงการคริปโตครับ วงการนี้ฮะยิ่งรู้มากนะครับ ยิ่งได้เปรียบนะฮะ ฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะต้องเรียนรู้ให้มากกว่าคนอื่นนะครับ แล้วก็มีวิกฤตการณ์มากมายเกิดขึ้นทั่วโลกครับ ยังไงก็จับตาดูกันต่อไป แล้วก็ติดตามข่าวสารได้เลยจาก Cryptotalk นะครับผม วันนี้มาพูดถึงข่าวดีกันก่อนนะฮะ เขาบอกว่าวงการการเงินนะครับ ในลักเซมเบิร์กเนี่ย หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับกำลังเดินทางเข้าสู่วงการคริปโตครับ ในปี สองพันยี่สิบ นะฮะ คือตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มเข้ามาแล้วตั้งแต่ สองพันยี่สิบ นะ ตอนนี้ก็ สองพันยี่สิบสอง เรียบร้อยแล้วนะครับก็เข้ามา สอง ปีแล้ว ประเทศไทยล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง ประเทศไทยเราจะเข้าสู่ Blockchain จะเข้าสู่คริปโตแบบเต็มร้อยเนี่ย เมื่อไหร่ดีนะครับ มาดูกันครับว่าจากรายงานเชิงบวกนะที่เผยแพร่โดยบริษัทผู้ให้บริการมืออาชีพนะครับ พี ดับเบิลยู ซี นะฮะ ลักเซมเบิร์ก พบว่า หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ผู้เล่นรายสำคัญที่ให้บริการทางการเงินในลักเซมเบิร์กนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม รายนะฮะกำลังขยับเริ่มดำเนินการหรือวางแผนที่จะเดินทางบนเส้นทางคริปโตแล้วนะครับ รายงานดังกล่าวครับได้รับความนิยมอย่างมากจากบริษัทผู้ให้บริการมืออาชีพคู่แข่งอย่าง เค พี เอ็ม จี แคนาดานะครับ ที่ตัดสินใจเพิ่ม Bitcoin หรือว่า BTC ฮะ แล้วก็ Ethereum มา ETH ครับ ในงบการเงินแล้ว แล้วก็ดูเหมือนว่าบริษัทระดับ Big โฟร์ กำลังอุ่นเครื่องกับคริปโตกันแล้วนะครับ คุณโทมัส แคมเพียนนะครับ หรือถ้าอ่านผิดขออภัยนะ แคมปิโอเน่หรือเปล่า ผมอ่านอาจจะอ่านผิดก็ได้ ผู้นำด้าน Blockchain แล้วก็สินทรัพย์ดิจิทัลของ พี ดับเบิลยู ซี นะฮะ บอกว่าเป็นเวลาหลายปีแล้วนะฮะที่ผู้เล่นวงการเดิมมองดูสินทรัพย์ดิจิทัลด้วยความสงสัยครับ เขาเสริมว่าการผสมผสานที่เป็นไปได้ของปัญหาการสร้างแบรนด์ และการขาดความเข้าใจอาจขัดขวางการเติบโตในวงการในอดีตนะครับ อย่างไรก็ตามนะฮะความรู้สึกเชิงลบอาจเปลี่ยนไปนะฮะก็คุณแคมปิโอเน่นะฮะหรือว่าแคมเปียนเนี่ยนะฮะบอกว่ามันค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจะเป็นปีที่สำคัญในการจัดการสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ รายงานยังระบุอีกครับว่าการตีค่าวงการสินทรัพย์คริปโตทั่วโลกนั้นเนี่ยไม่สามารถปฏิเสธได้ครับ แล้วก็พยายามที่จะใช้ลักเซมเบิร์กครับเป็นเลนส์ครับที่เราสามารถทำความเข้าใจการเป็นสินทรัพย์เพื่อการลงทุนได้ครับลักเซมเบิร์กครับเป็นแกรนดัชนีหนึ่งเดียวในโลกครับเป็นประเทศเล็กๆในยุโรปที่มีขีดความสามารถสูงครับในด้านการบริหารทางการเงินและก็อุตสาหกรรม Blockchain ครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ นายกรัฐมนตรีได้ประกาศเจตนารมณ์ที่จะให้ลักเซมเบิร์กครับเป็นผู้นำด้านดิจิทัลครับด้วย Blockchain ครับผม ขณะเดียวกันนะรายงานยังกล่าวถึงการใช้พลังงานนะครับความกังวลเรื่องการต่อต้านการฟอกเงินครับการกระจัดกระจายของกฎระเบียบถือเป็นความท้าทายของวงการ Cryptocurrency ครับที่ต้องเผชิญในขั้นวิกฤตหนึ่งในห้าของธุรกิจที่สำรวจในรายงานพบว่าสินทรัพย์คริปโตเนี่ยเป็นความสำคัญเร่งด่วนเร่งด่วนเชิงกลยุทธ์ครับคุณแคมเปียเน่ยังสรุปอีกว่าเมื่อพิจารณาว่าลักเซมเบิร์กเป็นศูนย์กลางการลงทุนแห่งที่สองของโลกนั้นส่งผลให้กำหนดทิศทางอย่างชัดเจนถึงสิ่งที่คาดหวังในตลาดในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ก็ถือเป็นข่าวดีนะครับแล้วก็พูดถึงประเทศเล็กๆอีกหนึ่งประเทศในยุโรปอีกแล้วนะครับเราได้ยินถึงเรื่องของเอ่ออ่ะยูเครนนะฮะเราได้ยินถึงประเทศเอสโตเนียนะฮะและอีกหลายๆประเทศเนี่ยลักเซมเบิร์กก็เป็นอีกหนึ่งที่ละที่แบบเฮ้ยเริ่มสนใจและแล้วก็ก้าวเข้าสู่วงการ Blockchain วงการ Cryptocurrency อย่างเต็มตัวนะครับสิ่งหนึ่งที่หลายๆประเทศทั่วโลกนะฮะ ให้ข่าวแล้วก็ออกมากังวลกันก็คือเรื่องอะไรเรื่องของอาชญากรรมใช่ไหมครับเรื่องของการฟอกเงินเรื่องของการใช้ Cryptocurrency หรือว่า Bitcoin เนี่ยเป็น ไปแบบใช้ในทางที่ผิดนะฮะเป็นเรื่องของการเอ่อเขาเรียกอะไรค้าอาวุธบ้างยาเสพติดบ้างอะไรบ้างแต่เอางี้ฮะผมอยากจะบอกอีกมุมมองหนึ่งกันละกันนะครับจริงๆแล้วใน Cryptocurrency ฮะมันสามารถตรวจสอบได้นะฮะว่าเหรียญนี้ถูกโอนไปที่ไหนจากกระเป๋าไหนไปที่กระเป๋าไหนมันเปิดเผยชัดเจนทุกคนสามารถเข้าไปดูได้จริงไหมครับดังนั้นมันจะเป็นไปมันจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวได้ยังไงเป็นไปได้ยังไงที่มันจะน่ากลัวที่สุดที่มันจะมีการทำผิดกฎหมายกันแบบโจ่งครึ่มนึกออกไหมฮะอย่างล่าสุดอ่ะมีการ แฮ็กถูกไหมฮะกระเป๋าเงินนะจากเอ่อ exchange หนึ่งผมไม่ขอเอ่ยชื่อก็แล้วกันนะครับถูกขโมยเงินออกไปเยอะมากๆเลยมูลค่าหลายพันล้านมากๆเลยแล้วก็ล่าสุดก็มีการจับได้ครับนะว่าใครคือคนที่โจรกรรมเอาไปเพราะอะไรก็เพราะว่ารู้ไงว่ามันมีการโอนเงินออกจากออกจากกระเป๋าที่โจรกรรมไปไปที่บัญชีอื่นๆนะฮะ พูดง่ายๆคือ ผมว่า Blockchain หรือ Cryptocurrency เนี่ยมันตรวจสอบได้ดีซะกว่าไอ้เงิน fiat เงินกระดาษหรือทองคำซะอีกนะครับ ในอดีตเนี่ยนะฮะถ้าเกิดอาชญากรจะใช้เงินกระดาษหรือใช้ทองคำไปแลกเปลี่ยนสิ่งของผิดกฎหมายกันเนี่ยเราไม่รู้เลยนะฮะว่ามันไปเกิดขึ้นตอนไหนเมื่อไหร่อย่างไรถูกไหมถึงแม้ว่าเขาบอกว่าจะสามารถตรวจได้จากตัวเลขบนธนบัตรแต่การปลอมแปลงมันก็เกิดขึ้นได้จริงไหมครับและที่สำคัญเงินที่เรารับมาจากเวลาเราไปซื้อของทางร้านค้าที่เขาทอนมาเนี่ยเราไม่รู้เลยครับว่าไอ้เงินที่ที่เราได้มาแต่ละแต่ละฉบับเนี่ยแต่ละใบธนบัตรเนี่ยนะฮะมันเคยผ่านมือใครมาบ้างนี่แหละฮะคือสิ่งที่มันน่ากลัวถูกไหมครับติดเชื้ออะไรมาบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ Cryptocurrency มันรู้เลยครับว่าเหรียญตัวนี้มันเคยไปอยู่ที่ไหนมาแล้วบ้าง เออแล้วก็ลบไม่ได้ด้วยแก้ไขไม่ได้ด้วยนะครับฉะนั้นมันจะน่ากลัวได้อย่างไรแต่สิ่งที่มันน่ากลัวอันนึงที่ นานาประเทศที่เขาออกมาบอกว่ามันมันน่ากลัวเนี่ยเขาไม่ไม่ได้พูดไม่ได้บอกคือว่าการที่เรามาซื้อมามาใช้มาถือครอง Cryptocurrency นั้นเนี่ยเขาพวกเขาพวกอำนาจเก่าเนี่ยควบคุมได้ยากครับ เขาไม่สามารถระงับบัญชีพวกเราได้ง่ายเขาไม่สามารถยึดมันได้ง่ายๆเขาไม่สามารถจะเก็บภาษีได้ง่ายๆอะไรกันแน่ครับที่น่ากลัวอะไรกันแน่ครับที่มันมันมันเดือดร้อนใครกันแน่ถูกไหมฮะเดือดร้อนประชาชนหรือเดือดร้อนกลุ่มอำนาจเก่ากันแน่ คุณต้องมองหลายๆมุมนะครับ เนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยที่เราเห็นแล้วสงครามถูกไหมฮะ ทางยูเครนเองหรือแม้แต่รัสเซียเนี่ยเขายังสามารถที่จะระงับการถอนหรือการโอนเงินนะฮะระหว่าง บัญชีต่างๆในประเทศของเขาได้เลยแล้วก็นานาประเทศยังสามารถนะฮะระงับการใช้ Swift Code เนี่ยคว่ำบาตรรัสเซียได้เห็นไหมครับแต่พอพูดถึง Bitcoin Ethereum หรือ USDT ก็ตามตอนนี้เนี่ยผู้ลี้ภัยผู้อพยพนะฮะหรือแม้แต่ตัวประเทศยูเครนเองก็รับบริจาคเป็นเหรียญเหล่านี้ผู้ลี้ภัยก็ใช้เงินเหล่าเหรียญเหล่านี้เนี่ยเป็นเป็นเงินที่ใช้ในการหนีข้ามไปที่คาซัคสถานเห็นไหมฮะเขาใช้ Cryptocurrency กันทั้งนั้นเลยนะครับบางคนบอกว่าเนี่ยถ้าไม่มีไฟฟ้าหรือว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ใช้ไม่ได้สิมันยังใช้ได้นะครับมันยังใช้ได้นะครับในในในบางพื้นที่ในบางกรณีนะครับมันใช้ได้หรือแม้แต่ว่าถ้าเกิดคุณไปอยู่ในที่ที่มันมีไฟฟ้าใช้แล้วเนี่ยเพราะทั้งโลกไม่เป็นไปได้ยากมากครับที่จะไม่มีไฟฟ้าหรือว่าอินเทอร์เน็ตคุณไปอยู่ในที่ที่มีอินเทอร์เน็ตคุณก็สามารถเอาเงินของคุณออกมาใช้ได้แล้วเนี่ยฮะมีแต่ข้อดีทั้งสิ้นเลยเราจะเริ่มเห็นข้อดีออกมาทีละข้อทีละข้อครับท่ามกลางวิกฤตนะครับ ท่ามกลางวิกฤตนี่แหละคุณจะเริ่มเห็นข้อดีของมันอย่างชัดเจนมากขึ้นแต่แต่ก่อนหน้านี้มันยังไม่มีวิกฤตแบบนี้มันก็จะเถียงกันไปเถียงกันมามันยังไม่เห็นภาพที่ชัดเจนของการนำไปใช้ไงฮะนี่แหละฮะคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยภาพมันชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วโดยไม่ต้องอธิบายอะไรให้มากความเลยนะครับอ่ะมาต่ออีกหนึ่งเรื่องฮะถึงข่าวที่มันอาจจะดูไม่ค่อยดีนะฮะมีคนเชื่อมั่นมีประเทศเชื่อมั่นก็ต้องมีคนไม่เชื่อมั่นนะครับ ข่าวนี้ฮะกับ นัสซิมนิโคลัสทาเลบนะครับออกมาบอกว่า Bitcoin เนี่ยไม่สามารถทำหน้าที่เป็นเครื่องป้องกันความเสี่ยงใดๆได้นะครับอืมเขาว่าอย่างนั้นนะครับ เขาว่าอย่างไงบ้างเขาบอกว่านิซิมนิโคลัสทาเลบครับผู้เขียนผู้เขียน Black Swan นะฮะได้ใช้ Twitter โพสต์เกี่ยวกับ Bitcoin อีกครั้งครับโดยอ้างว่าเงินดิจิทัลเนี่ยอันดับหนึ่งเนี่ยไม่สามารถทำหน้าที่เป็นเครื่องป้องกันความเสี่ยงใดๆได้เลยนะ เขาอธิบายว่ามันเป็น perfect sucker game ครับ ในช่วงที่มีอัตราดอกเบี้ยต่ำนะฮะ นัสซิมเนี่ยซึ่งเคยชื่นชม Bitcoin ได้ทำการกลับลำโดยสมบูรณ์ครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยประกาศว่า สกุลเงินดิจิทัลนะฮะชั้นนำเนี่ยล้มเหลวครับนะแล้วก็เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเขาเปิดเผยครับว่า ได้เริ่มขาย Bitcoin ของเขาเนี่ยโดยวิพากษ์วิจารณ์ความผันผวนของสกุลเงินดิจิทัลที่สำคัญแล้วก็อ้างว่าไม่สามารถกลายเป็นวิธีการชำระเงินได้นะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองครับอีกหนึ่งความคิดเห็นของคนคนหนึ่งเท่านั้นไม่ว่าเขาจะเป็นคนดังแค่ไหนก็ตามจะเก่งแค่ไหนก็ตาม มันก็เป็นเพียงแค่มุมมองมุมมองหนึ่งของคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจมันที่สุด ไม่เข้าใจ Bitcoin และยังไม่รู้จะใช้ยังไงหรือเขาอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นเขาเรียกสายแบบ day trade อ่ะอยากเก็งกำไรระยะสั้นแล้วมันเก็งได้ยากนะฮะราคามันผันผวนสูงก็เลยโทษว่ามันไม่ดีแต่ลองไปมองคนที่เขาถือระยะยาวสิครับคนที่เขาเป็นนักขุด Bitcoin สิครับผมว่ามันมองคนละมุมโดยสิ้นเชิงดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับข่าวนี้ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามขอให้ใช้วิจารณญาณใช้เหตุและผล นะฮะมาชั่งน้ำหนักเอาให้ดีแล้วคุณจะมองเห็นคำตอบในใจของคุณเองครับแล้วคุณจะมองเห็นคำตอบที่มันโผล่ขึ้นมาในทุกๆวันทั่วโลกครับว่าอะไร เป็นอะไรกันแน่ Bitcoin มันดีหรือไม่ดียังไงเดี๋ยวคุณก็จะรู้เองนะฮะด้วยการศึกษาข้อมูลให้เยอะๆนะครับผมเอาเป็นว่าฟังหูไว้หูก็แล้วกันนะครับอ่ะหวังว่าวันนี้นะฮะข่าวต่างๆที่ผมนำมาเสนอเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับพวกคุณทุกคนนะครับก็ถ้าอยากจะ support นะอยากจะเติมพลังให้กับผมนะทำรายการดีๆต่อไปนะฮะสามารถนะฮะเติมค่าชานมให้ผมได้ผ่านช่องทางตรงนี้ฮะจะเป็น True Money Wallet หรือว่า KBank ก็ได้นะครับไม่จำกัดครับเท่าไหร่ก็ได้สามารถเติมมาได้เลยผมจะได้มีชานมดื่มทุกวันเติมพลังทำงานได้เต็มที่และถ้าเกิดคุณอยากจะติดตามช่องนี้นะฮะแล้วก็รายการ Cryptotalk กดตรงนี้เลยครับนี่เลย Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับจะได้เห็นคลิปก่อนใครคุณสามารถกดไลค์กดแชร์หรือว่าจะคอมเมนต์แนะนำติชมเข้ามาได้เลยนะครับผมยินดีรับทุกคอมเมนต์เลยนะครับวันนี้คงต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ